ท้าให้พิสูจน์ ฉันก็พูดเต็มปากเต็มคำ ถึงฉันช้ำ ช้ำเพราะเธอที่ฉันบูชา หากฉันตาย คงตายอย่างหลับตา กับอึบกับ กับคนอื่นนะ ใครรักกว่าเธอคิดเอา เบิ่งหนึ่งหันเป็นสีชมพู บาดนี้ท้องฟ้าดำทะมึน ฝนสิโยดใส่หัวรึแม่นสิบ่โยดใส่หัวบ่รู้คือกัน มาเดาท่าเบิ่ง ท้องฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายคา ชายป่าและแหล่งพักพิง แต่น้องนางใหญ่ไม่เห็นกลับมา จากไปตั้งหลายปีกว่า มักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งหยังก็ว่าไปเนาะ ว่าถ้าคลิปรุ่นออกมามันก็สิได้ดีดด้องขึ้นมาก็จะได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ มืดค่ำกำตาสาวตุ้มก็ออกมาหาคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชม จุ๊บๆเด้อแม่รักแต่แต่อย่าหลอก <laughs>